เห็ดหลินจือแล้วกูเห็นในโทรทัศน์มันเป็นจังซี่บำรุงร่างกายเพิ่นว่า
โว้ยกูบ่กินน้ำดอกเด้อผู้น้ำมาให้แม่มึงกินพุ่นเด้อ เอาไป โอ้ยแม่ บักขี้เรามันพยายามหลอบยามไส้หอดประเทศชาติได้ ไปตั้งแต่เด็กๆจนพันโง่ลบมา
มันตายคาห้องแล้วบ่นางกูว่า
จะหิวข้าวแล้วบ่แม่
อุ้ยมันสิเที่ยงก็สิหิวตัวเว้ย
โอ้ย คือตอบอได้อีหลี
จมหยังล่ะแม่ก็ลูกนี่แม่
โอ้ย จม หาหิวข้าวหิวน้ำนี่ล่ะผัวกูพยายามใส่ตั้งแต่
เงี้ยวเขา
ตี 4ตี 5พันโง่ลบมาอยู่บ่
เงี้ยวเขา
มันตายแล้วบ่
เออ
อัน
ผัวนั่น
เบิ่ง ข่อยพ่อเฮ็ดหมู่หนึงเดี๋ยวข่อยสิแกงมาสู่กิน
ไม่คือดีแท้
เออข้าใครก็มึงสิไปถาผัวมึงยามใดมาไหนสิมา
เออจังสันคือแมนอยู่กูคือสิได้กินข้าวอยู่คันว่ามึงสิแกงเห็นมาสู่กูกินน่ะ
เออเดี๋ยวกูสิไปเก็บก่อนกูเห็นใบหมู่หนึงกูก็มาถามมึงว่ามึงกินข้าวแล้วบ่
เออเออไปเก็บมาแกงก็สดคือสิแซ่บนะแม่เนาะ
เออ ถ้าได้แม่โซดฮ้อนๆยังมีแห้ง
เออวุ้ยสดให้เกลี้ยงเลยแซ่บๆเด้อมึงเด้อนัวๆเด้อ
เออเออเออ
เฮ้ยจะสี่หอยจะมีแห้งแน่อยู่แม่
เออ
ก็คือตอนนั้นว่าขี้เราก็จะไม่ได้กินได้ยากดอก
จุ่มน้ำตายอยู่พุ่นล่ะมึงบ่ลงไปเบิ่งมันแน่
โอ้ย อีบ่าบ่ไปเบิ่งหัวมันดอก
เอ้ย
มันตายกับมีคนมาบอกตัว
มันยังหายากได้ผัวนั่น
<laughs> สร้างว่าแต่ผัวแนวนี้หายากมันบ่
เออบ่มีได้แบบ
โอ้ยอีไปแกงเห็ดกับไปมิดซีรีเว้ยหิวข้าวแห้งแล้วลำไย
เออ
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วเราบ่แกงเห็ดนั่นวู้ย
เอ้ ยนี่ฮ้อนๆใหม่ๆสวยมาพร้อมเสียกระติบข้าวมึงอ้าแม่
หิวข้าวจนตาลายเลยเว้ย
โอ๊ยสดกินซื่อๆบ่ต้องกินกระติบข้าวดอก
เออ
กินแม่มันซื่อๆนี่ล่ะ อีหยังล่ะบัดคือเต่าแท้นาง
เฮ็ดอีหยังล่ะแนวนี่
เห็ดลิ้นจือเขาว่า
เฮ็ดลิ้นจือ
เออบำรุงร่างกาย
มึงแปลว่าจะใส่
เละคอนใหม่อยู่พุ่นตี
โอ้ยมันบ่แม่นเฮ็ดเบื่อสันบ่เอียนนี่
มันบ่แม่นเห็ดลิ้นจือบ่
โอ้ยแม่เอ้ยจะเบิ่งลูกสาวจะแกงเฮ็ดอีหยังมาให้เจ้ากิน
อุ้ยฮ้อนอุ้ยอุ้ยฮ้อนฮ้อน
โอ้ย
เห็ดลิ้นจือแล้วก็เห็นในโทรทัศน์มันเป็นจังซี่บำรุงร่างกายเพิ่นว่า
โว้ยกูบ่กินน้ำดอกเด้อผู้น้ำมาให้แม่มึงกินพุ่นเด้อ เอาไปยาย
เอาแม่สดเบิ่งสดเบิ่ง
อันมันคือกันกับเห็ดบ่าวยาวแกงมื้อวานแท้นาง
จักแล้วบ่าวเย้าแกงแบบใดก็สิเห็นน้ำเจ้าบ่
แบบนี้ติละดอกบักไงนี่คันแม่นกูกินกูตายแต่มื้อวานนี่
แน่
โอ้
มึงก็อย่าไปแกงมันจ้ะ
ย กูกลัวจะเป็นบ้า
จะมันกูมาดิ
กูจะเป็นบ้าแต่ผัวกูมึงยังเป็นบ้าเฮ็ดแม่งอันนี้อีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อันผู้ใดก็สิเบื่อแต่กู มันสิเบื่อให้กูตายได้ดิ
บ่ตายดอกข้อยเบิ่งในโทรทัศน์ก็ว่าเห็ดลิ้นจือนี่แม่
โอ้ย มันบ่แม่นดอก
โอ้ ยเอากินบ้างแม่กินบ้าง
บ่แม่นติ
โอ้ยบ่กินหัวมันดอกมันสิตายนั่นสิไปกินให้มันเป็นอีหยังอันจังซี่นั่นคันกูกินกูตายแต่เมื่อวานกูบอกแล้วสิหนีเอาหนีไปทางไหนก็เอาไปเดี๋ยวกูบ่อยากดอกจังซี่นั่นกูยังจังสิเมื่อยเติม
บำรุงร่างกาย โอ้ ย กูเลยจะบ่ได้กินข้าวกินน้ำเอาดอกโอ้ย
แน่ บ่กินอีหลีบ่
อันกูบ่อยากแล้ว กูหันอยากถีบคนเอามาแกงให้กูกิน
ผัวกับพ่อผัว เอื้อยกับพ่อเอื้อย โอ้ย กูอยากหนีไปบวชเด้บาดนี่
บ่มีคนกินนำ อุตส่าห์แกง บาดนี้ห่ามึงเอ้ย เห็ดหลินจือพุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ย แบบดี แบบใดอีก